ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่ ไอ ดี สายฟรีจริงๆนะจ๊ะนะครับผม อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้ดูใต้คอมเมนต์นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาปั้นบินดุนะ บินดุบินดุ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 จริง แต่ผมก็ลังเลอยู่ ว่าจะปั้นตัวอะไรดี แต่ มาดู ตัวนี้นะครับผม พลังโจมตี สี่พัน เลือด เจ็ดพัน แล้วก็พลังป้องกัน หนึ่งพันสี่ร้อย ดูตัวนี้ พลังโจมตีนะ สามพันเจ็ดร้อย เลือด หกพันสี่ร้อย แล้วก็พลังป้องกันอยู่ที่ เจ็ด เจ็ดร้อย เออ ผม ผมคิดว่าตัวนี้มัน มันรวมๆแล้วทุกอย่างมันเยอะกว่า ผมก็เลยอ่ะ มาปั้นกบ แล้วกัน แต่ว่าถึงที่ผมมันจะท่าน้ำเยอะก็เถอะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่า เพราะว่า มันน่าจะดีกว่า เพราะว่า เพราะว่าส่วนมากเขาใช้ เอ่อ ส่วนมากเขาใช้ อะไรวะ ส่วนมากเขาใช้ เอ่อ หมากรุกกันบินกันไง แล้วหมากรุกมันเป็นธาตุไฟใช่ป่ะ เพราะว่าธาตุไฟกับธาตุไฟมันเจอกันมันก็แบบสูสีกันอยู่แล้วไง เพราะว่าโคนี่นั้นมันเป็นธาตุไฟ แต่ว่าลีโอนาร์ดมันเป็นธาตุน้ำ อืม มันก็ชนะธาตุ มันก็มีข้อดีอยู่ตรงนี้แหละ ที่ว่ามันชนะธาตุ หมากรุกนะ ผมก็เลยตัดสินใจปั้น แม็ก ส่วน ลีโอนาร์ดนี่มันจะกัน กันลูกไฟนะ ส่วน โคนี่จะกันน้ำแข็งนะ ก็จะดีกว่าหน่อยนะ ส่วน โคนี่ อืม แต่ส่วนมาก ที่เขาใช้กันก็ลีโอนาร์ดหรือพวกตัวบินเนี่ยก็ใช้ไปแบบ รีบบินไปตีป้อมเขาเฉยๆนะ โอเคครับผม ตอนนี้ก็แม็กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว หาตัว ในการอัพ ขึ้นหนึ่งร้อย ร้อย สองร้อยสี่สิบแม็กก่อนนะครับ ตอนนี้ก็สองร้อยสี่สิบแม็กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะเราลองมาสลับดูว่า ผมจะมีของสลับไหมทีนี้ อ่ะ น่าจะมีอยู่มั้ง ไม่มีว่ะ ขาดไอ้ผีเสื้อนอน นอนผีเสื้อ ไม่มาด้วย อืม นี่ จัดไป กบสองตัว ผมแนะนำนะ เพราะว่าเล่นครั้งแรกมันได้อย่างเยอะเลยนะ ไอ้ จุติเนี่ย เล่นครั้งแรกได้เลยสามตัวนะ จะหาง่าย ไม่ต้องมาเอากบยัดเหมือนผมนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาใส่เกียร์กันเล็กน้อย เกียร์ฟรีนะ ใส่ประมาณนี้เลย ใส่เหมือนผมเลยนะ เป็นปืนนะ Planet Sniper แล้วก็รองเท้า แล้วก็นาฬิกานะ ก็เกียร์ฟรีใส่ประมาณนี้ โอเค แต่ถ้าใครมีอ่าหูฟังก็ใส่ได้นะ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่มีนะ เพราะว่า ล็อกอินยังไม่ครบวันนะ มันล็อกอินกี่วันวะ นี่ ร้อยยี่สิบวัน ผมเหลืออีกห้าวันนะ ผมก็ค่อยจะเอามาใส่ทีหลังแล้วกัน อ่ะ ถ้าใครมีเกียร์คริสต์มาสนะ ก็ใส่เป็นคาถาไปเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เกียร์แป๊บนึงใส่เกียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าจะให้ผมแนะนำจริงๆนะ ผมก็แนะนำเป็นทางด้านของโคนี่ก็ได้นะ เพราะว่า ออฟของฮูฟังอ่ะ มันเข้ากับโคนี่ทั้งหมดเลยนะ ทั้งออฟเก้าดาว แล้วก็ออฟเอ่อ ออฟเจ็ดดาวอ่ะ มัน มันเข้ากันกับโคนี่มาทั้งหมดเลย แต่ว่าถ้ากบนะ ออฟเก้าดาวมันจะไม่เหมือนกันนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เกียร์ชิ้นนี้ผมก็ยังไม่รู้จะไปใส่ให้ใครเลย แต่ว่าผมยังไม่ได้หูฟังนะ ถ้าได้หูฟังผมก็จะ เอาออฟ ออฟเสริมมาเป็น พลังโจมตี เออ แต่ว่า อีกห้าวันรอไปก่อน เกียร์ก็ใส่ประมาณนี้ก่อน ถ้าใครมีเหมือนผมก็ใส่ช่องหลังเป็นหูฟังนะ ประมาณนี้ <coughs> อ่ะมาดู skill กันสักนิดนึงแล้วกันนะครับผม ลีโอนาร์ดรถไฟนะครับผม ก็เป็นท่าน้ำไหวพริบ เอ้ย ท่าน้ำว่องไวนะครับผม skill นี้นะครับผมเป็น เพิ่มระยะโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวินะ แล้วก็เพิ่มอัตราหลบทักษะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวิ เพิ่มอัตราหลบหลีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวิ นะ แล้วก็ skill นี้นะครับผม ทะลุอมตะนะครับผม ก็ โจมตีให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะครับผม skill นี้ดีนะ ที่ผมตัดสินใจปั้นเพราะว่าเห็น skill นี้แหละ แล้วก็ skill นี้เป็น กันไฟนะครับผม กันลูกไฟ กันไฟนรกอะไรประมาณนี้นะ อ่ะ มาดูพลังโจมตีนะครับผม พลังโจมตีเดิมนะครับผมอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น นะครับผม พลังชีวิตอยู่ที่ ห้าล้านแปดนะครับผม พลังป้องกัน นะครับ อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าหมื่น นะ ความเร็วในการโจมตีนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า นะครับผม ความเร็วเคลื่อนที่นะครับผมอยู่ที่ ห้าสิบสอง นะ ระยะโจมตีอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับผม ส่วนระยะสร้าง Ranger นะครับผมอยู่ที่ แปดจุดห้า เลย ส่วนแร่นะครับผมใช้อยู่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม ผมคิดว่านะ ระยะเวลาสร้าง Ranger เนี่ยมันค่อนข้างที่จะนานนะ ถ้าให้ผมแนะนำจริงๆก็ ไปใช้เป็นทางด้านของ ร่างธรรมดานะ ไอ้ร่าง ร่างฟ้าน่าจะดีกว่านะ ถ้าแบบไม่เกี่ยงว่าการลูกไฟนะ ก็ ใช้ ร่างนั้นแหละดีแล้วผมว่า ร่างอ่า ร่าง อันต้านะ น่าจะดีสุดแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาจัดทีมสักนิดนึง เราเอาเอ่อนายอำเภอมาใส่นะ นี่มันเป็น combo แบบ combo เขาเรียกว่าอะไร combo เอ่อบินดุเออ combo บินดุเลยนะ นายอำเภอหรือว่าโคนี่อ่ะมันชื่อว่าอะไร โคนี่เจ้าหญิงอ่ะเออ มาเรามาใช้ combo บินดุกัน ทีมนี้ใส่เป็น อ่ะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งใส่เป็นตัวอะไรดี อืม อ่ะ เอาการบินมาไว้แล้วกัน เผื่อไว้ ประมาณนี้ ทีม ที่จริงเราไม่จำเป็นต้องใส่ทั้งหมดสิบ สิบตัวก็ได้นะ ถ้าแบบ ถ้าแบบยังไง ถ้าไม่อยากให้แบบใช้แร่เปลืองนะ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ ให้มันครบสิบทีมนะ อ่ะ ทีมผมนะครับผมก็มีลีโอนาร์ดนะครับผม คางูระ นายอำเภอนะครับผม แล้วก็คน คนเถื่อนนะ บอสมืดอ่ะ แล้วก็เจเทนกะ แล้วก็เป็น เจ็ตแดงนะครับผม ดาวิชี่ หมากลุก อนุบิส แล้วก็บาทหลวงนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปซัดกันเลยแล้วกัน ขออนุญาตเลือกทีมที่ไม่มีการบินนะครับผม อ่ะ ทีมนี้ไม่มีการบิน เรายัดเลย เราต้องแบบ ให้ทีมเราอ่ะยืน ยืนจนกว่าลีโอนาร์ดจะไปตีป้อมแตกอะครับผม อ่ะผมยังไม่ได้เปลี่ยนทีมนะ เดี๋ยวรอบหน้าก็ไปเปลี่ยน มันก็เหมือนกันนั่นแหละครับผม เปลี่ยนไม่เปลี่ยนมันก็ ผมก็จัดทีมแบบนี้อยู่แล้วนะ อืม แต่ว่ามันจะอยู่ที่ทีม A ทีม B อย่างเงี้ย มันจะดี ถ้านายอำเภอนี่เราต้องแบบขึ้นเป็นเก้าดาวนะ เก้าดาวนี่ก็คือต้อง กันหยุดห้าวิด้วยนะ เพราะว่า มันจะโดนหยุดห้าวิก่อนนะครับผม อ่ะ ไป เดี๋ยวนาดน้อง เขาพาดมา โอ้โห ป้อมแตกก่อน ไม่ทันเลยเมื่อกี้กันไม่ทันเลย โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ ทีมที่มีตัวการบิน อืม ทีมนี้ในตึงมือเกิน น่าจะยืนไม่ไหว ไม่ไหวอ่ะ ทีมนี้สู้ได้มีนี่ ขออนุญาตรีก่อนแล้วกัน รีหาทีมที่เราคิดว่าไหวนะ หรือที่จริงแบบถ้าใครคิดว่าแบบทีมตัวเองยืนได้แล้วก็ ซัดๆไปเลยนะ ไม่รู้ว่าทีมนี้จะไหวไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ มาเรารีบพัดกลับเลยก่อนที่จะ เสี่ยงไปมากกว่านี้ จับแข็งไป มีโอกาสเรารีบเล่นเลย โอกาสนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ ผมบอกเลย เฮ้ย จัดไปรถด่วน สวย ถ้าแบบ เขาพัดมานี่เราต้องรีบพัดกลับเลยนะ ถ้าเราคิดว่าทีมเรายืนไม่ไหวเนี่ย อืม อ่า อืม ผมไม่รู้ว่าจะไหวกับหมากรุกไหมวะ แค่หมากรุกแบบ เลเวลร้อยสี่สิบเนี่ยผมก็กลัวนะ เพราะว่า มาลองดูนะ มัน มันแพ้ธาตุเรา อ่ะ เดี๋ยวเราลองมา ซัดดู เผื่อจะสู้ได้นะ สู้ไม่ได้ก็ตัวภาคพื้นผมอาจจะสู้ได้อ่ะ อืม นี่เราจะปั้นแบบโคนี่มาก็ได้เนี่ย โคนี่มันก็ดี ดูหมากลูกผมนะ นี่ เห็นไหม มันแบบ มันธาตุเสมอกันอ่ะ มันก็เลยแบบ ตีกันชนะชิวเลย ไป ชนะแบบชิวๆเลยนะ ทั้งภาคพื้น ทั้ง การบิน การบินอะไรผมชนะหมดนะ ทีมนี้ ก็เลยง่ายๆ ชิวๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามา ทดสอบ อีก อ่ะ ทีมนี้ไม่มีการบิน ผมซัดเลย แต่เขามีตัวบินใหม่นะ แต่ว่า เราต้องไว้ใจในหมากรุกของเรานะ ไป เราพยายามเรียก เลียวนาร์ดมาเยอะๆนะ เพราะว่าจะได้ช่วยกันตีบ้านแตกอย่างรวดเร็วนะ คือตอนนี้ต้องใส่หูฟังอ่ะ เพื่อแบบจะได้พลังโจมตี แรงๆนะ ตอนนี้มันแค่ ล้านห้าหรือเปล่า ไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่นะ แต่ก็ถือว่าแรงอยู่นะ เป็นแบบโยน หนังสือออกไปนะ ก็ถือว่าเฟี้ยวเอาเรื่อง อ่ะ มารอบนี้ เราต้องแบบขยันรีนิดนึงนะ ใครจะเล่นแบบบินดงบินดุ อ่ะ ทีมนี้ไม่มีการบิน ซัดไปเลย ถ้าแบบเขาเล่นหมากรุกเลเวลร้อยสี่สิบเงี้ย ถ้าแบบ เราคิดว่าภาคพื้นเราไหวด้วยนะ เราก็ซัดเลยนะ ถ้าเราเขาถ้าเขามีหมากรุกร้อยสี่สิบแล้วภาคพื้นเราไม่ไหวเนี่ยมันก็ น่ากลัวนะครับผม ผมแบบ แนะนำให้รีนะ เราก็ใช้ โล่ในการกันไป เลียวนาร์ดเรามันกันแค่ลูกไฟนะ ถ้าอยากได้กันเอ่อ การน้ำแข็งนี่ต้องเป็นโคนี่นะครับผม โคนี่ โคนี่อ่ะ ที่มันขี่สมุดหนังสือ ตอนนั้นจะดีนะครับผม มีการน้ำแข็ง อ่ะ โอเค เราถือว่าพลาดนะครับผม ทีมแรก เขาพลาดมาเราลืมแบบ กดอมตะแล้วก็พลาดกลับนะ ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ขึ้นทองสามมา เราจะเล่นง่าย ปั้นบินดุมานะครับผม บินเกือบดุแล้วกัน อ่ะ ปั้นบินเกือบดุ นี่พลังโจมตีอยู่ที่ล้านสี่ พลังชีวิตอยู่ที่ ยี่สิบสี่ล้าน ส่วนพลังป้องกันอยู่ที่ เก้าหมื่นห้านะ ก็ถือว่าตึงนะ เลือดเยอะ พลังป้องกันก็เยอะ ตีก็แรงอีก อ่ะ ประมาณนี้สำหรับ บินดุ บินเกือบดุของผม อ่ะ ก็ทีม ไอ ดี สายฟรีจริงๆนะจ๊ะของผมก็ เพิ่มความตึงความโหดมาอีก หนึ่งระดับอีกเยอะเลยแหละ เราจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยสำหรับ ไอ ดี สายฟรีของผม แต่ก็ ช่วงนี้ก็ขี้เกียจอยู่ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ